เกรด A พี่นะรถมือสองพี่นี้เลือกมาใหม่มากกว่า ห้าสิบหกสิบ คันเลยนะครับ ตรงนี้เห็นโล่งไม่ต้องตกใจพี่นะ มีบางคันปล่อยไปนะครับ อ่ะอย่างตระกูล Corolla Cross เนี่ยมีเสิร์ฟให้เลือกหลายสีนะพี่นะ อันนี้เป็นตัวรองท็อปนะสี silver นะพี่นะ คันนี้ราคาอยู่ เจ็ดห้าห้า เองพี่จ๋าเจ็ดห้าห้า นะฮะ กับ rate ผ่อนต่อเดือนประมาณ หมื่นสองพัน บาทนะฮะ พี่ได้ขับ Corolla Cross ตึงๆแบบนี้แล้วนะจ๊ะ อ่ะมาแล้วนะ นะครับ คุณมาลบ
โอ้โหเราเราหันกล้องอย่างนี้เหรอ
อ่ะคุณลบมีอะไรแนะนำบ้างครับผม
อ่ะอย่างคันคันแรกนะครับจะเป็น Corolla Cross ครับเป็น หนึ่งจุดแปด ไฮบริดตัวพรีเมียมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับปีใหม่จัดมาให้เลยเรียบร้อยเนาะพร้อมกับเลขไมล์เบาๆครับ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ
เออ
ราคาย่อมเยานะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดสัญญาครับคุณเจมาเอาวันนี้
อ่าเอ้าไม่เอาแล้วเหรอ
เออ
ก็ถือก็ก็พูดได้ดิ
เรียบร้อยครับ
เอ้าทำไมอ่ะ อะไรกันพอหน้านี่เป็นพอหน้ากูปะเดี๋ยว ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
อย่างนี้ ลงยัง
ยัง
ต้องเอาไปก่อนไหมมาฝืนไปก็เข้า
อ่ะลองลองลองไปต่ออยากอยากรู้อยากรู้เหมือนกันโดนเรื่องอะไร
โอเค นะครับ
ก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
มีรักแฟนเพลงนะครับ
นะวิชาในน้ำเกมท่านนะครับผม
เมื่อกี้เกิดเกิดเกิดเพราะอะไรอ่ะผมคาใจมากเลยอ่ะ
ครับผมไม่ได้รับการแนะนำครับเนื่องจากมี จำกัดในผลการผ่านเนื่องจากความซื่อสัตย์ครับผมนะก็
เขาดูออกเลยว่าเราเป็นคนไม่ซื่อสัตย์
เออเขาดูคุยเป็นคนเกเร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 นะพี่นะเดี๋ยวผมว่า ต้องคุยเรื่องภาษา TikTok ต่อนะครับผมนะก็ถ้าเกิดมันขึ้นอย่างนี้เนาะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ยืนคุยอะไรเงี้ยเพราะมีแค่สามลูกค้าทั้งหมดสามท่านนะ
ลองคุย
นะครับระหว่างนี้นะครับครูดมทั้งสามท่านนะครับอย่าดูรถรุ่นไหนแจ้งรุ่นแจ้งปีได้เลยนะจ๊ะ
อ่ะก็เป็นผมหนึ่งนะพี่หนึ่งนะครับผมสตรีมจอยหนึ่งเอ้ย
พี่อีกหนึ่ง อ่าแล้วก็ มีคุณไก่อีกหนึ่งนะ
อุ้ย
คุณลักกี้ลักซ์นะครับเนี่ยฮะแล้วก็คุณหนูบีนะจ๊ะ
ครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมนะผมน่าจะโดน
ดีแล้วจะได้ทักทักทายทุกคนได้
ผมน่าจะโดนเตือนอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมไปคุยกันแล้วเรื่องอะไรเนี่ย
อ่าระหว่างนี้ครับเห็นพันนาพันุพันนุพันตานะครับสามารถเรียนแจ้งได้เลยนะจ๊ะ
ถูกต้องครับผมที่ที่จะเห็นแค่เพียงผ่านผ่านตานะพี่นะก็รู้ว่าชอบชอบเธอพี่
อะไรเนี่ย <laughs> นะครับคุณลบครับโดนคดีอะไรมาเราอะ
ครับผม คดีอะไรอ่ะ
เมื่อสักครู่เนี้ย
ใบเตือนนะ
ไม่เตือนเหรอเราเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ใช่ไหมเขารู้ขนาดนั้นเลยว่าเราเป็นคนไม่ซื่อสัตย์
เรา เขาบอกว่าเราไม่ซื่อสัตย์อะ
เราไม่ซื่อสัตย์ขนาดนั้นเลยเหรอ
มัน stream จอปะวะเกี่ยวไหม
อาจจะเป็นไปได้นะ
ไม่ได้เดี๋ยวลองดูในไลฟ์ต่อไป
เนี่ยครับ
หรือว่าจะเอาไง
ไม่รู้แล้วเนี่ยตอนนี้ตอนนี้มึนละ
เอาไงปิดไหมปิดเราลองไม่ stream ไหม
เฮ้ยอะไร
ให้ของขวัญ
เฮ้ยใช่เหรอของว่าครับผมคุณพี่จ๋า
ของคุณจีจีของคุณคุณรักคุณนะงาบด้วยนะครับผม
คุณแอคคูณให้ของขวัญมานะครับ
อุ้ยเขาให้อีกนะพี่นะให้ให้ปิดปิดยอดเรียบร้อย
อุ้ยใจดีจังเลยอ่ะ สุดยอดเรียบร้อย
นะครับผมอ่าท้อแท้
รู้สึก ภูมิภูมิภูมิใจนะครับใน ได้ของขวัญแต่ละครั้งนะครับ
ครับผมก็
เป็นกำลังใจนิดนึงนะเมื่อสักครู่นี้โดนไปเตือนไปพี่จ๋าไม่มีกำลังใจในการทำงานเลย
เออพี่
นะครับกลับบ้านได้ไหม
คุณเจคุณเจ
ครับผม
เดี๋ยวรบกวนปิดให้ผมได้ไหม
ได้ครับคุณวรบครับ
เดี๋ยวปิดปิด
ทำไงอ่ะ
กด finish กดปุ่มเดิมกับปุ่ม go แหละฮะ
คุณลบครับเห็นผมเป็นเด็กป สามเหรอถึงแบบว่า <laughs> พูดกับผมอย่างนี้ finish เฉยๆใช่ไหม
ปุ่มเดียว ปุ่มเดียวปุ่ม go ครับ กดโอเคแค่นั้นจบครับ
ครับผม finish เฉยๆนะ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองลองดูกันว่าไม่ stream จะโอเคขึ้นไหม
ได้ครับคุณลบครับ
โอเคไหมคุณเจไปเลยฮะ
ครับผม
ครับผมก็ดูระหว่างนี้นะครับผมนะสนใจคันไหนอยากดูรุ่นอะไรสามารถแจ้งรุ่นแจ้งปีได้เลยนะครับผมอย่างตอนนี้พี่ผมอัปเดตนะครับผมมี
ช่วง
Corolla Cross เข้ามาใหม่นะ ประมาณ ห้าหก คันได้นะครับเป็นตัวรองท็อปและตัวท็อปนั่นเองนะครับอย่างที่อยู่ข้างหน้าผมจะเป็นตัวท็อปตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะพี่นะปีใหม่จัดมาให้แล้วเรียบร้อยกับสีดำเท่ๆแบบนี้เลยนะครับคูลๆนะครับหน้าตาบอกเลยว่าดุดันนะครับผมนะพร้อมโลโก้ไฮบริดสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับผมไฟเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์